สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ในยามค่ำคืนวันนี้นะผมก็อยู่ที่จุดตัดบริเวณถนนพระรามสี่นะ ครับเราจะมาดูขบวนรถน้ำมันนะครับ ขบวนที่ หกสามสาม แม่น้ำบึงพระนะครับ เป็นรถเปล่านะหลังจากที่ไปส่งน้ำมันที่คลังบางจากเสร็จนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดนะ มาด้วยรถจักร Alsthom หมายเลข สี่สองศูนย์สอง นะครับ สำหรับหน้าขบวนก็เป็นริ้วบตคดำนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะตามมาด้วยถัง Just Max นะครับ เป็นบตคสีเงินที่อยู่ท้ายขบวนนะ สวยงามมากนะครับ เป็นบตคที่ผมชอบมากนะบตค Just Max นี้นะครับ ไปแล้วครับ โอ้โหสวยงามครับ เครื่องกันขึ้นมาดีนะ นี่นะ ขบวน หกสามสาม นะวันนี้ก็ช้ามาเยอะเลยนะครับผมนะ ปกติจะต้องผ่านช่วงนี้เวลาสายๆนะแต่วันนี้มามืดเลยนะครับผม ครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้ววันหลังผมก็จะมาถ่ายเพื่อนๆดูใหม่นะครับสวัสดีครับ